เดินปัดปัดปัดนะ
คู่แรกในวันนี้นะครับ จบคู่พิเศษมันๆไปแล้ว อย่าลืมนะคู่พิเศษ เข้า YouTube พิมพ์คำว่า ฟุตบอลชุมแสงสงครามครับแล้วก็เว้นวรรคคู่พิเศษได้รู้แน่นอน ลงไปแล้วหนึ่งคู่นะครับใครมีโทรศัพท์มือถือเข้าไปดูตอนนี้ก็ได้นะ ลงไปแล้วหนึ่งคู่คู่เมื่อวานคู่แรก เอ็น พี Soccer กับโชคสิริลงไปแล้ว เดี๋ยวก็จะกลับไปคืนนี้ก็ไล่ลงไปทีละคู่ละคู่จนหมดนะครับ คู่แรกเริ่มนะครับสีแดง ศิษย์อรชร อีกคู่ เอ็น ทีกับวัดราชโอ้โหคู่บิ๊กแมตช์ทุกคู่เลยครับรอบน็อกเอาท์ครับ ไปแล้วครับโอ้โหตวัดปัดแล้วไม่ได้ครับตรงนี้หมายห้ายังหารายชื่อไม่ได้นะครับ หัวรอ ใครว่าง เขียนรายชื่อให้เพื่อนด้วย แต่มุมของ หัวรอครับ ปาดย้อยอ้าวตรงนี้ไม่ได้ครับโดนศิษย์อรชร โดนย้อนกลายเป็นส่งให้กับทางฝั่ง หัวรอแถวสองรออยู่ครับ ซัดไกลโอ้โหเปลี่ยนทางเกือบไปครับผู้รักษาประตูเกือบเสียหลักนะครับ รอบน็อกเอาท์นะครับ คู่ต่อไปคู่บิ๊กแมตช์วัดราชพบ เอ็น ที นะครับ มาแน่นอนครับ มีตัวดีสองด้วยกันทั้งคู่นะครับ ขอข้ามมาไม่มีใครครับ แรงไปนิดนึง ศิษย์อรชรจะได้ทุ่มครับ อำนาจ เปี่ยมแก้วอำนาจทุ่มไป เกี่ยวบอลลงไม่ได้ครับตรงนี้ออกบอลเจ็บสองคนครับ ลูกสลับไปถึงสิบเอ็ดของหัวรอ บอลยังอยู่ที่ ลายมือ เบอร์สิบสองลายมือหกเขียน ออกขวาไปแรงไหมครับตรงนี้ไม่ทันครับสิบสองไม่ทันครับอนุกูลหรือเปล่า โอ้โหตรงนี้ทันไหมโอ้โหตรงนี้มีโอกาสอีกทีนึงได้ไหม ตรงนี้ ไม่พูดเลยกัน
ช่างอะไรช่างธนดิต
ช่างพลาดิต
ใช่ไหม
ช่างพลาดิตมั้ง สุรยุทธ์ใช่ไหม อ่า
เล่นไอ้โจ โจสิริ วันวาเนี่ย ขาดไปแล้ว ได้ตะข่ายขาดแล้วข้าง เชือกไหม
เชือก เชือกมาตรข่าย ทีมงาน
วิ่งเด้เฮ้ ไม่ค่อยจะดี
คู่ต่อไปก็คู่มัน เอ็น ที พบวัดราชนะครับ เอ็น ที ก็มีนักฟุตบอลระดับภาคงานมาเหมือนกัน วัดราชก็โอ้ตัวไทยครับดีสอง โชว์ฟอร์มเข้มข้นมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ ทั้งสองทีม คู่นี้ไม่ธรรมดาครับ ที่รายชื่อของทีมหัวรอหาไม่เจอนะครับ บึงบอลคู่ที่สามพบโชคสิริคู่สี่ มอเตอร์พบหนองพยอมเอหนองพยอมเอนี่รายชื่อยังไม่เห็นนะครับ หนองพยอมเอรายชื่อมาแล้ว แล้วไปส่งรายชื่อนะครับหนองพยอมเอ การแข่งขันครั้งนี้ดำเนินการจัดการแข่งขันโดยร้าน เอ็น เค เน็ต ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลชุมแสงสงครามนะครับ เอ็น เค เน็ต โดยคุณบรรพตกัน ได้ ผู้สนับสนุนร่วม หลายฝ่ายครับ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับบางครั้งก็เว้นไปบ้าง เรื่องจากภารกิจการงานของแต่ละฝ่าย ติดกันเยอะนะครับ อย่างที่พิธีกรเขาพูดไปเมื่อสักครู่กีฬา ทำให้นักกีฬานี่ รู้จักมักคุ้นกันมากขึ้นจะจัดบ่อยขึ้นเจอกันหลายๆสนามมากขึ้น เวลามีระวงย้อนยุคนี่ส่วนมากเวลาจะ มีปัญหากันก็เอ้ยเอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเราเคยเล่นทีมเดียวกันมามีผลนะครับหลายที่เคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ปัญหาสังคมก็จะหมดไปเริ่มใหม่ครับทีมหัวรอเปิดมา ไปสกัดออกไปครับลูกนี้
ขโมยน้ำหมดเลยข้างหลัง ไม่รู้อ่ะ
หัวรอได้บอลอยู่หนองพยอมเอครับมาแล้วมาแล้วไปส่งรายชื่อด้วยครับหนองพยอมเอ ทีมไหนที่ยังไม่ได้ส่งรายชื่อ มาแล้วครับลูกนี้หัวรอ โอ้ล็อกล็อกเลือดหลังเท้า ไม่ผ่านของหลัง สุเทพ
คู่เจ็ด
สุภาสุพรเทพสุภาเทพ พยายามเอาคนที่เขียนรายชื่ออ่านง่ายๆนะครับ
แล้วตอนนี้คู่ไหน
อ่านง่ายๆลง YouTube มัน อ่านผิดอ่านถูกแล้วมันโอ้โห ไปได้ไหมเปิดติดน้ำครับ โอ้ยเจ็ดมีสามคนนะเนี่ย อำนาจเปลี่ยนแก้วแล้วก็ณัฐวุฒิกันอยู่ เดี๋ยวต้องให้วงเล็บ คนไหนใส่ถุงเท้าสีอะไร ก็ต้องมีจุดสังเกตครับ สนามโล่งขึ้นครับแม่ถ้าแดดออกมาเนี่ยโอ้โห คลาสสิกเลยครับ
ร้านเก็บบอลให้เลยไหม อันไหนครับ
เป็นช่วงครับทางฝั่งทีมศิษย์อรชร ไปได้ไหมสุพรเทพ โหม่งตั้งมา ใครถึงก่อนก็เปรียบได้ครับตรงนี้ ล็อกด้วยหลังเท้าหมายเลขสิบเอ็ดครับ ธนัทรักภูมิธนัทรักภูมิไม่ใช่ครับหมายเลขเจ็ดไม่รู้คนไหน เปิดคืนมา หัวรอ
เตะที่ไหนมาไม่รู้อ่ะ
สัตว์ไก่ข้ามคาเลยครับลูกนี้
กันกัน กันเก็บบอลดิ
อ่าเดี๋ยวมีค่าขนมให้หนูไม่ต้องห่วง อาจจะให้ได้เล่นเน็ตฟรีหนึ่งชั่วโมง
เนี่ยคนเป็นสายอ่ะ พี่ประกาศคู่ที่สองเตรียมตัวไว้เลยครับ
คู่ที่สองเตรียมตัวเลยนะครับ เอ็น ที พบวัดราช เอ็น ที จากหนองตูม หนองตูมเขตสุโขทัย มาเข้มข้นด้วยกันทั้งคู่วางโชว์ฟอร์มมามาก เปิดเอาไม่ทันครับตรงนี้ ทีมน้องพยอมเอรายชื่อไว้ส่งรายชื่อครับ น้องพยอมเอ
ไม่อ่อนเหรอ
จบจากคู่นี้จะเป็น เอ็น ที พบวัดราชนะครับจบจากคู่นี้ ไว้ส่งรายชื่อ
โต๊ะคู่ต่อไปอะไรครับ
เอ็น ที กับวัดราชครับคู่ต่อไป
อ๋อ แล้วหัวล้อสองอย่างใช่ไหมครับ
อ่ะตอนนี้หัวรอกำลัง
อ่าหัวล้อหนึ่งอันนี้อันนี้หัวล้อ
อ่ะคู่หนึ่ง ที่ทีมอะไรครับเนี่ย
หัวล้อเหมือนกันครับ
A หรือ B
B B
B เอารายชื่อไหมเอารายชื่อส่งรายชื่อ เขียนรายชื่อชื่อนามสกุลใส่เบอร์ ชื่อนามสกุลใส่เบอร์
แล้ว
ไปแล้วครับลูกนี้โอ้โห สุรยุทธ์ ผู้สาประตู
สมัครมาแล้วจาก แต่
เจอกันทั้งคู่ เขียนชื่อนามสกุลใส่เบอร์นะครับ
ซื้อน้ำมาเอาน้ำให้เขาไปแล้ว
ชื่อนามสกุลใส่เบอร์
ไม่เอาไม่เอาการนี่แพ็คนึง
อะไรอะ
เขียนสีเสื้อทีมด้วย
ก่อนเปล่าขวดโคลิสมาอีก
ทีม
ผมแช่ไว้ให้ในถังอ่ะเขากินกันหมดแล้ว
หัวรอโห
แล้วไม่ได้แช่นะ
หัวรอเอครับมีสองทีม
นะเขาบอกไม่ต้องแช่
ต้องแช่เหรอ สปอนเซอร์หมดไม่มีเหลือเลยข้างในน่ะ
ลูกเปิดจากเส้นกรอบเขตประตูของทีมศิษย์อรชรโอ้โหลูกนี้ปุ๊บประตูทุบออกมาได้ครับ ต่อต่อมาทีนึง ครับแล้วแล้วผู้ตัดสินชัยนวัฒน์ยอดสุวรรณปรวีหมดการแข่งขันครึ่งเวลาแรกคู่แรกในวันนี้ผลปรากฏว่า ทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันที่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ศิษย์อรชรสีแดงหัวรอ เอสีน้ำเงินครับเดี๋ยวพักสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวแล้วนะครับ เอ็น ที พบวัดราช คู่ต่อไป